วันนี้ผมจะมาพูดถึงการแชร์โฟลเดอร์ใน Dropbox กันนะครับ สำหรับคนที่ลง Dropbox ไว้ที่เครื่องแล้วนะครับ ก็ ให้เปิดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Dropbox หรือไปคลิกที่ไอคอน Dropbox ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Open Dropbox Folder ก็จะได้โฟลเดอร์ของ Dropbox นะครับ คราวนี้เราจะ ทำการแชร์โฟลเดอร์ให้กับผู้อื่นนะครับ เราก็ ทำการสร้างโฟลเดอร์ใหม่ ขึ้นมานะครับ Create new folder หลังจากนั้น ก็นะครับ rename โฟลเดอร์เป็น สมมุติว่างานนี้ก็คือ pp catering นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ โฟลเดอร์นี้ก็ แชร์นะครับ แชร์ this folder นะครับ ไม่ใช่แชร์ลิงก์นะครับ หลังจากนั้นก็ให้กรอกอีเมล ของคนที่เราต้องการแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็กด Share Folder หลังจากนั้น จะมีอีเมลส่งไปที่คนที่เราแชร์ด้วย แล้วถ้าเกิดเขากดลิงก์ก็จะมีการเปิด Dropbox นะครับ แล้วโฟลเดอร์นั้นก็จะแชร์ให้กับ คนที่เราส่งไป แล้วโฟลเดอร์นี้นะครับก็สามารถที่จะเอาโฟลเดอร์ย่อยหรือไฟล์ต่างๆเข้ามาในนี้ ไฟล์ก็จะ sync ขึ้นไปที่ อินเทอร์เน็ตนะครับ โดยโฟลเดอร์นี้ก็จะเห็นกันทั้งคู่ ครับผม